สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ นั่งเกี่ยวข้าวอยู่ดีๆนะคะ แม่ก็โทรมาบอกว่า หนูหนูหนูมารับแม่หน่อย แม่จะเป็นลมแล้ว แล้วพอมาถึงบ้านนะคะ อาบน้ำทายาหม่องค่ะ หนาวก็เลยเป็นสภาพที่เห็นค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ <laughs> แล้วก็มีพี่ๆหลายคนสอบถามเข้ามาว่า ลูกเขยดีเด่นไปไหน นี่จ้า ลูกเขยดีเด่นมาขุดมันกับแม่ยายค่ะ ช่วงนี้นะคะ พี่ๆทุกคนค่ะ ก็ขุดมันหน้านี่แหละค่ะ ติดหล่ม <laughs> ฝนดีเหลือเกินปีนี้ค่ะ สภาพที่เห็น เดี๋ยวก็ติด เดี๋ยวก็ติด นี่จ้ะ ส่วนนางกับพ่อน่ะเหรอ เกี่ยวข้าวค่ะ รับจ้างเกี่ยวข้าวนะคะ สองคนพ่อลูก แล้วก็มีน้ามาช่วยเนาะ ส่วนลูกเขยดีเด่นขับรถเป็นยังคะ เป็นแล้วค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เร่งขุดมันออกจากสวนค่ะ เพื่อที่จะปลูกมันต่อนะคะ ให้ทันฝนเนาะ แล้วก็จะไปขนพันธุ์อ้อยมาเตรียมปลูกด้วยค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ ก็เร่งงานกันตอนนี้ แบ่งงานกันทำนะคะ แยกย้ายค่ะ ทำใครทำมันนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านนางก็มีแต่งานนี่ค่ะ แต่คอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหาค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ ทำงานทุกวันคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหาธรรมดาค่ะ ยิ่งฝนตกทุกวันฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ถนนลื่นค่ะ รถติดเป็นธรรมดาค่ะ จริงๆนะไม่ได้อยากทำคอนเทนต์แบบประมาณว่ารถติดหรืออะไรเลยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าเราทำงานนะเนาะ มันก็เลยจะมีบ่อยๆให้เห็นนี่ค่ะ ทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกค่ะ มันเหนื่อยนะคะ แค่ทำงานก็เหนื่อยพอแรงแล้ว ถ้าเกิดไปทำรถติดเพื่อเอาคอนเทนต์ โอ้ย นางเหนื่อยค่ะ นางไม่อยากได้นะคะ แต่ว่ามันมาเองอะเนาะ เคยได้ยินหรือเปล่า คอนเทนต์วิ่งหา <laughs> นี่ค่ะ ส่วนพ่อนะคะกับยายมาเกี่ยวแปลงเจ้าของแล้วนะคะ ส่วนลูกเขยโทรมาลาหลบหลุมมันก็เลยตกทางอะนะ พ่อเฒ่าก็ไม่รอช้าค่ะ จอดรถเกี่ยวด้วย เนื่องจากรถเกี่ยวริมเสียนะคะ ก็เลยจอดแล้วก็เลยไปเอารถขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ตามภาพที่เห็นนะคะ พี่ๆทุกคนค่ะ ใช้รถสามคันค่ะ ลุงมาช่วยด้วยนะคะ แล้วก็พี่คนในหมู่บ้านมาช่วยค่ะ จริงๆ นั่นก็อย่างที่นางบอกค่ะ ไม่ได้อยากทำคอนเทนต์ แต่ว่าคอนเทนต์วิ่งเข้าหาค่ะ ด้วยความที่เราทำงานทุกวันเนาะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ รถยิ่งติดเลยแหละแกเอ้ย ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้เนาะ พ่อนางอะเกี่ยวข้าวคนเดียวเลยค่ะ นางช่วยสองวิ่งสุดท้าย ตอนที่จะมาเกี่ยวของเจ้าของค่ะ เนื่องด้วยนางเจ็บตาเนาะ เพราะว่านางนั่งข้างหน้ารถเกี่ยวนางลืมใส่แว่นนะคะ แล้วก็เม็ดข้าวกระเด็นใส่ตานางก็เลยเข้าตานางก็เจ็บไปนะคะ ตาบูบตาบวมนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลุมนะคะ ที่ว่าหลบเนาะ แต่ว่าเกรดดินทับให้แล้วนะคะ ถามว่าลึกไหมก็ลึกเติบอยู่จ้า นี่นะคะ พี่ๆทุกคนค่ะ มันกลางค่ำกลางคืนแล้วเนาะ มันก็มองไม่ค่อยเห็นค่ะ มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะ ด้วยความที่ว่าลูกเขยดีเด่นยังไม่ได้ชินทางเนาะ อาจจะแบบก็กลัวๆนิดนึงนะคะ ก็เลยหลบหลาย หลบหลายก็เลยไปเจอดินทรุดค่ะ ฝนดีหลายด้วยแหละ มันก็เลยเป็นสภาพที่เห็นค่ะ ก็เลยมาเหนื่อยกันต่อ หลังจากที่ขึ้นเสร็จแล้วเรียบร้อย พ่อก็ขับรถกลับบ้านค่ะ แล้วก็อย่าถามเด้อว่าเงินไปไหนหมด นางมีหนี้นางก็ใช้หนี้ค่ะ แล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆนะคะ การลงทุนใช่ว่าเราจะได้กำไรเสมอไป บางทีเราก็ขาดทุนค่ะ แล้วนางก็จะไปซื้ออะไหล่รถเกี่ยวต่อค่ะ นี่ค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ สงสัยคืนนี้จะได้ซ่อมรถยาวๆเลย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย